สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ลงไลน์แล้วนะคะ ตุ้มหูหายไปข้างหนึ่งไหม มากินชูชิกันจ้า อันนี้ก็จะเผ็ดหน่อยนะคะ ถ้าเอาจิ้ม เอาจิ้มอันเขียวๆเนี่ย อืม อืม เนื้อปลามันจะแบบ มัน เนื้อปลามันจะแบบ กลมกล่อมมากเลย ปกติพี่พัชจะไม่กิน ไม่กินเนื้อ เนื้อปลาที่ว่ามัน มันหลอ เห็นแต่เขากินนะคะ เขาทำยำแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนค่ะ ดูเหมือนจะอร่อย ก็เขากินแบบอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ ทุกคน อืม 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 มี เนื้อปูอัดแล้วก็อะโวคาโดนะคะ แล้วก็ อะไรอีกวะ แล้วก็ข้าว อืม อืม อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ เอาขาแปะไปหน่อยนึง อร่อย อืม อืม มีคนมา บ๊ายบาย